สวัสดีครับ สนใจประเมินราคารถ คลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ
ชวนชมรถสวยปีใหม่ๆดูบ้างนะครับ คันนี้มือเดียวป้ายแดงนะครับ Toyota Corolla Altis หนึ่งจุดแปด ตัว G ปี สองพันสิบสี่ นะครับ ตัวนี้สวยสมบูรณ์นะครับ ออปชั่นพอมีเลยครับ ลองเช็คลองชมนะครับ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ใครจะผ่อนก็เดือนละ แปดพัน กว่าบาทนะครับ เครดิตดี รอรับรถได้เลยครับ สวยสมบูรณ์เดิมบางโรงงานนะครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำครับ รับประกัน พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ เป็นภายในเป็นโทนดำนะครับ สวยๆเบาะคนขับเป็นปรับไฟฟ้านะครับ สภาพงามๆครับ ลองหาชมไปดูรถทดลองขับนะครับ อยู่ที่บางแคนะครับ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ขึ้นอยู่กับความชอบและความพร้อมครับ จัดได้จัดครับ เอาไปใช้งาน อึดทนประหยัดดูแลสบายแน่นอนนะครับ หาไว้ใช้งานไม่ผิดหวังครับ ครบเอาติดไว้รับรองสบายแน่นอนนะครับ คันนี้มีม่านหลัง แล้วก็มีปุ่ม Push Start นะครับ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน โอ้ แล้วก็เบาะคนขับก็ยังเป็นปรับไฟฟ้าด้วยครับ ถือว่าออปชั่นพอมีเลยนะครับ สำหรับ Altis นะครับ เป็น หนึ่งจุดแปด ด้วยครับ ใครที่ชอบนะครับ สีขาวตามโทนนิยมเลยครับ ลองเช็คลองชมตรวจสอบดูได้เลยครับ หารถไว้ใช้งานนะครับ ครบ Altis ครบ Toyota ก็สบายใจแน่นอนนะครับ สำหรับผมก็จะพยายามหารถสวยๆมาฝากสมาชิกนะครับ ให้สมาชิกได้เลือกได้ชม ที่สำคัญคือได้ศึกษาราคาและสภาพไปด้วยกันนะครับ ภายในสวยมากๆครับ โทนดำแบบนี้เลยครับ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ เซ็นทรัลล็อกแอร์แบ็กกระจกซ้ายขวาขึ้นไฟฟ้าลงไฟฟ้านะครับ ซ้ายขวาก็พับไฟฟ้านะครับ ไปดูรถทดลองขับนะครับ อยู่ที่บางแคนะครับ เกียร์ขั้นบันไดสวยๆนะครับ ออกแบบมาดีนะครับ ตัวนี้ Air Auto นะครับ ปุ่ม Push Start นะครับ รับรองไม่ผิดหวังตัวนี้รองรับ อี แปดสิบห้า ด้วยครับ นี่ครับ เป็นเบาะปรับไฟฟ้านะครับ ภายในดูใหม่มากๆนะครับ โทนดำแบบนี้ ลองเช็คลองชมไปตรวจสอบนะครับ ศึกษาหาข้อมูลได้ครับ การซ่อมบำรุงดูแลเข้าไปในแฟนเพจของ Altis นะครับ ท่านจะได้ข้อมูลและเรื่องราวของการแบ่งปัน จากผู้ที่ใช้งานอยู่จริงใช้อยู่ทุกวันและซ่อมแล้วที่ไหนดีที่ไหนเก่งอะไรที่ไหนมีรับรองไม่ผิดหวังครับ พี่น้องในนั้นแบ่งปันประสบการณ์ให้ได้แน่นอนนะครับ เอาง่ายๆแค่ท่านโพสต์คำถามไปก็จะมีคนมาตอบแล้วครับ ก็มีกล้องหลังนะครับเสร็จจัดเซ็นเซอร์แบบนี้สวยๆครับ หาไว้ใช้งานนะครับ รีบพิจารณานะครับ เป็นมือเดียวป้ายแดงสภาพสวยๆครับ ออปชั่นพอมีเลยแหละครับ ก็ลองเช็คลองชมนะครับ เลือกรถตามที่ชอบและตามที่ไหวนะครับ แต่เน้นเลยครับว่าถ้ามาทาง Toyota ก็เบาใจครับ สุดแล้วครับ คันนี้สวยปี สองพันสิบสี่ มือเดียวป้ายแดงครับ